กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน ห้าสิบ จังหวัดฝนตกหนัก โดยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมรับมือ ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ หรือพื้นที่ชุมชนเมืองที่เคยเกิดน้ำท่วมขัง ไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน และเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ ลอกท่อระบายน้ำ และบูรณาการความพร้อม ให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงที ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง จังหวัดชัยนาท ออกหนังสือแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำ และการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาฉบับที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา และลพบุรี เรื่องสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำลุ่มเจ้าพระยาคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาจะมีแนวโน้มสูงขึ้น และอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ริมแม่น้ำมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่บริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยา อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท ถึงบริเวณตำบลบ้านกระทุ่ม ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา และตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำ สำนักงานชลประทานที่ สิบสอง จึงแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการในแม่น้ำเจ้าพระยา อาทิงานก่อสร้าง เขื่อนป้องกันตลิ่ง แพร้านอาหาร และประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งเจ้าพระยา ขอให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบ ตำบลท่าครุ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีการนำรถประกอบอาหาร มาทำแจกจ่ายให้กับประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมบ้านเรือน เพราะมีการนำรถสุขาเคลื่อนที่เข้ามาใช้งาน ในขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่เข้ามาสร้างสะพานไม้ เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้สัญจรเข้าออก นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ยังมีการนำเครื่องสูบน้ำ สูบน้ำออกจากพื้นที่ โรงเรียนแสนจำหน่ายวิทยาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารนำกระสอบทราย การเพื่อไม่ให้น้ำจากคลอง เอ่อล้นเข้าท่วมโรงเรียน ให้สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ ทางนี้นายอดิเทพกมลเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ยืนยันว่าจังหวัดปทุมธานี มีแนวทางบริหารจัดการน้ำที่ดี จึงไม่วิตกหากมีมวลน้ำระบายมาสมทบอีกและในส่วนของจังหวัดราชบุรีมีการบูรณาการทุกภาคส่วน พัฒนาแหล่งน้ำขุดลอกคลองจัดเก็บวัชพืช เพิ่มช่องทางการไหลของน้ำ ป้องกันน้ำท่วมขังในพื้นที่เมืองราชบุรี ซึ่งแม้ขณะนี้สถานการณ์น้ำจะเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากฝนตกต่อเนื่อง แต่เกษตรกรยังคงต้องติดตามข้อมูลจากภาครัฐ เนื่องจากน้ำที่มากในช่วงนี้อาจไม่เพียงพอสำหรับการทำนาตลอดช่วงฤดูการผลิตซึ่งในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปริมาณน้ำทุกแห่งรวม สี่หมื่นหนึ่งพั พันเก้าร้อยสามสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะที่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีปริมาณน้ำทุกแห่งรวม สามหมื่นเก้าพันเก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งปริมาณน้อยกว่าปีที่ผ่านมา